ไปดิ
ไปดี
อ๋อได้ถ่ายแล้วที
วันเสาร์เป็นซูเปอร์โมเดล
ฮะทำไมอ่ะ
ถ่ายที่ไหนนะ
Saturday
ส่วนใหญ่ก็ต่างจังหวัด
วันเสาร์มีอะไรเหรอ
Saturday เป็นซูเปอร์
Catwalk Catwalk
ใช่คงจะ
โมเดลแคทวอล์ก
ที่เดิม
ต่างจังหวัด
ไปบ้านไปบ้านเจ้าคุณพ่อเปล่า
ที่เดินไหมหรอที่เดิมไหมหรอ
เดินแบบเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เดินแบบ
ไม่รู้อ่ะ
เออ
ยังไงก็ต้องไปบ้านหลังนั้นอยู่ดีแหละบ้านเจ้าคุณพ่อ
เดินแบบอะไรอ่ะ
เนี่ยวันศุกร์วันศุกร์ไปถ่ายที่ปาจีน
เดินแบบ
เสื้อลายดอก
มากเลยป่ะ
เดินแบบ before ไง
อะไร
ไม่มีคนมาเดินเป็น after
นี่เห็นไหม
ฝึกฝึก จึงจึงจึงดึงจึงจึงดึง
เออ
ปรากฏก็เดินแบบชุดไทยเว้ย
ไม่แต่เนี่ย
เดินแบบชุดไทยต้องคานเข่ามา
อันนั้นมันพิงแพนเตอร์แล้วป่ะ
เจอชุดไทยหนูก็ทำได้หนูทำได้หมดอะ
ต้องคานเข่ามา
องค์ใด
ชุดไทยตรงไหนวะบทสวด
เขาเรียกจงกรมแล้ว
ก็เรียบร้อยนะ
กินว่าเราแบบโชงเอ
ก็จริงเนี่ยเป็นคนเรียบร้อย
ยโชงงาม
เอ้ยรักแท้
เดี๋ยวแล้วบอกแล้วก็เคยประกวดนะ
เออแล้วต้องยิ้มอย่างเดียวเลยยิ้ม
ไม่ทันอย่างนี้
โบกมือโบกมือ
ต้องยิ้มโชว์ฟัน
โบกมือเขาแล้วแบบ
โบกมือ
สมัยนั้นไม่ได้โบกมือปิดฟัน
ปิดฟัน
พี่บอล
เวลาถ่ายรูปมาได้ไม่เห็น
สมัย ไอ้นั่นน่ะนะ
เหมือนฟันเหยินกว่าเดิมเลยอ่ะไม่
เฮ้ย
อืม
ได้ไปหาหมอ
เฮ้ยไอที่เนสไอที่เนสแชร์ผิดอ่ะกดผิดอ่ะไอ Socialcam นั้นอ่ะ
อันไหนอ่ะ
เหยินมากที่หัวหินน่ะเหรอ
มันต่างกันเออมันต่างกันมากเลยรู้ป่ะ
ไม่เพิ่งได้จะงงอยู่ว่ามัน ก็ไปกดได้ไงอีกแล้วเนี่ย
ไปกดไลค์เปล่า
เฮ้ยไม่ไปทางหนูไม่เคยเลื่อนไปถึงขนาดนั้นนะ
เครื่องก็เปลี่ยนแล้วนะเครื่องก็เปลี่ยนแล้วนะ
ไม่แต่แบบว่ามัน
นานมากเลยนะโซเชียล
ใช่
มันนาน
นั้นอ่ะ
มันก็ตลกเนาะ
มากใครจะไปกดอ่ะเนี่ย
พี่ก็เชียร์วันนี้ไม่กดหรอกมันเหมือนทำร้ายตัวเอง
ไม่ไม่จำเป็นเลยอ่ะไม่จำเป็นต้องกด
มือมันไปโดนเปล่าแบบ
ไม่เวลารูดผ่านไง
ร้อนอีกแล้ว
เออ
ฝันหรือ
มันใช้
ร้อน
เปล่า
โทรจิตเปล่า
อีกแล้ว
แล้วเครื่องมันค้างพอดีอะไรเงี้ย
อยากไปทะเลพอดี
แล้วแบบ
เกินเกินรอบมาแล้วนะเกินรอบมาแล้วเกินรอบ
เห็นทวิตแหละบอกว่าเป็นอะไรว่าเน็ตอะไรเน็ตเลยเฮ้ยอะไรวะก็เลยกดเข้าไปดูเฮ้ย ไปแชร์อะไรที่หัวหินเนี่ย
แล้ววันนี้เดินอีก
อยากไปกินอาหารทะเลไง
อะไรนะ
วันนี้ได้เดินอีกวะ
อาหารทะเล
งงเลยอะงงเลยอะ
เหรอวันนี้ไปเบิร์นไปเบิร์น
นี่สั่งให้แชร์ด้วยเสียงไว้เปล่า
ไปเบิร์นไหม
นานแล้ว
อะไรเบิ้ล
วันนี้วันนี้วันนี้เบิ้ลเนี่ย
ก่อน ก่อนคอนเสิร์ตเจ้าเกินชาติ
อะไรอ่ะ
ออกกำลังกาย
อีก อืมประมาณตุลานะ
เบิร์น
เบิร์น
ออกเบิ้ล
ประมาณตุลาไปถ่ายปกนะถ่ายปกอัลบั้ม
เบิร์น
เบิ้ล ไปเบิ้ล อ๋อใช่อันนั้นแหละ
ไปถ่ายปกอัลบั้ม
ไปเบิร์นไปเบิร์น
เมลเบิร์นเมลเบิร์น
หืม
ไม่ใช่